ยามจำให้มั่นหนึ่งยามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรัก 2. ยามทุกหนักจะรู้ได้ใครสงสาร 3. ยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทาน 4. ยามเบิกบานจะรู้ได้ ใครยินดี 5. ยามทุกใจจะรู้ได้ใครช่วยแก้หยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี 7. ยามโศกเศร้าจะรู้ได้ใครปลาหนีแปยามไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อน เราขออนุโมทนาสาธุสาธุ